ปลูกพริกที่สวนของเฮาจะใส่ถุงปลูกแสนดีขนาดแปดคูณสิบห้านิ้วพี่น้องครับหนึ่งกิโลสองร้อยกว่าบาทจัดส่งฟรีจะได้มาสามสิบสองใบเฮาสามารถนำมาปลูกพริกได้นะครับบ่ว่าจะเป็นพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูนะครับหรือว่าพริกหยวกแบบนี้ก็ได้พี่น้องครับเนี่ยปลูกพริกหยวกก็เป็นหมากพี่น้องครับถุงปลูกแสนดีมันระบายน้ำได้ดีเฮ็ดให้รากเดินเร็วรากบ่เน่านะครับพอรากแข็งแรงต้นกระโตเร็วได้ผลผลิตนะครับบ่ว่าจะปลูกพริกมะเขือปลูกกะหล่ำนะครับขนาดแปดคูณสิบห้านิ้วปลูกได้หมดเลยนะครับผมมันสามารถใส่ซ้ำได้ห้าถึงแปดปีพี่น้องครับปีนี้เป็นปีที่สี่พี่น้องครับตั้งตากแดดตากฝนได้เลยครับบ่แห้งบ่กรอบบ่ขาดนะครับผมเนี่ยแบบนี้เลยครับใส่ใส่ซื้อไปครั้งเดียวปลูกยาวๆนะครับวนเวียนกันทุกปีนะครับผมเรานอกจากนี้ยังสามารถยกเคลื่อนย้ายสะดวกโดยที่รากบ่เสียหายพี่น้องสามารถนำไปปลูกอยู่ห้องพักห้องเช่าได้เลยครับพื้นปูนได้ตัวนี้นะครับใส่ดีมากนะครับที่สวนเฮาก็จะใส่ถุงปลูกแสนดีปลูกพริกบักเขือนะครับวนเวียนกันไปนะครับผมหากพี่น้องสนใจนะครับถุงปลูกแสนดีนะครับเอาไปปลูกพริกครับขอนำแปดคูณสิบห้านิ้วเลยนะครับผมหนึ่งกิโลได้มาสามสิบสองใบจัดส่งฟรีนอกจากนี้ยังมีหลายขนาดให้เลือกนะครับผมจิ้มที่ตะกร้าล่างครับ